ใครจะไปคิดว่าป้ายโฆษณาข้างสนามจะกลายเป็นอาวุธลับในเกมพรีเมียร์ลีก ใช่ค่ะซันเดอร์แลนด์ถึงขั้นขยับป้ายให้เข้าใกล้เส้นมากขึ้น ก่อนลงสนามเจอกับอาร์เซนอล และดูเหมือนกลยุทธ์นี้ได้ผลซะด้วยสิ เกมนี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในบ้านของซันเดอร์แลนด์ซึ่งออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมจากลูกยิงของแดนบัลลาด ส่งให้เจ้าถิ่นนำก่อน 1-0 ในครึ่งแรก แต่แน่นอนค่ะ ทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลไม่ยอมง่ายๆ ครึ่งหลังลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าเร่งเครื่องแซงนำ2-1 จากบูกาโยซากาที่หลุดเข้าไปยิง และอีกลูกสุดสวยของเลอันโดรทรอสซาที่ปั่นโค้งเสียบสามเหลี่ยมสุดงาม ดูเหมือนเกมจะจบด้วยชัยชนะของปืนใหญ่แล้วใช่ไหมคะ แต่ไม่ค่ะ ช่วงทดเจ็บนาทีที่ 94 แฟนเจ้าบ้านถึงกับระเบิดเสียงเฮลั่นสนาม เมื่อไบรอัน ร็อบบี้กระโดดเกี่ยวลูกโหม่งต่อของบัลลาด ส่งบอลผ่านมือดาบิดรายาเข้าประตูไปอย่างเหลือเชื่อ จบเกมซันเดอร์แลนด์แบ่งแต้มสุดดราม่ากับอาร์เซนอล 2-2 หลังเกมจบ ผู้สื่อข่าวก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ว่าป้ายโฆษณาข้างสนามของซันเดอร์แลนด์ถูกขยับเข้ามาใกล้เส้นทำให้พื้นที่ทุ่มบอลแคบลงกว่าปกติ และทุกคนก็รู้ดีว่าอาร์เซนอลเก่งมากในลูกทุ่มระยะไกลกับลูกตั้งเตะพอพื้นที่แคบลงก็เลยทำให้เกมรุกบางจังหวะของพวกเขาถูกจำกัดไปโดยปริยาย เมื่อถามเรื่องนี้กับเรจิส เลอ บริสกุนซือของซันเดอร์แลนด์เจ้าตัวก็ยิ้มยิ้มแล้วตอบแบบตรงไปตรงมาเลยว่า ใช่ครับ เราพยายามหาทุกอย่างในรายละเอียดเล็กๆ ที่จะช่วยให้ทีมมีโอกาสชนะมากขึ้น พร้อมเสริมอีกว่าอาร์เซนอลแข็งแกร่งมากในลูกตั้งเตะแต่เราก็เตรียมตัวมาดีเหมือนกัน เกมนี้วันสูสีจริงๆ และผมภูมิใจกับลูกทีมมาก เรียกได้ว่านี่คือหนึ่งในแท็กติกสุดเนียนที่ไม่มีในตำรา แต่กลับช่วยให้ซันเดอร์แลนด์หยุดทีมระดับหัวตารางได้สำเร็จ เป็นอีกหนึ่งเกมที่พิสูจน์ว่า ฟุตบอลไม่ได้มีแค่เรื่องในสนามเท่านั้น แต่รายละเอียดเล็กๆ ก็สร้างความแตกต่างได้เหมือนกัน แฟนบอลล่ะคะ คิดว่านี่ถือเป็นแท็กติกชาญฉลาด หรือแอบเจ้าเล่ห์ไปหน่อยไหม แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ